นี่แหละแม่น้ำชีเนี่ย มองเห็นน้ำชีแอดวิทูลบ่ต้องนี่ดอกเด้อบ่ต้องห่วงแม่ดุดดอกเด้อบ่โดดลงดอกเด้อพาน้องๆลูกๆมาเบิ่งน้ำมาเยี่ยมเบิ่งว่ามื้อใดมันสิล้นตะลิ่งกวินร้องได้ไหมว่าซั่นเกิดทันหรือเปล่าไม่รู้กวินถ้าเกิดรุ่นบักฮุนเซนน่ะร้องทันร้องได้แน่นอน มองเห็นน้ำผิดที่ผิดค่ะ ผิดพูด ผิดค่ะหนู ชื่อ ปลายอ๋อชื่อปลายยนเนาะ คุณลืนความทักทายนะคะทักทายจากคุณแอดวิทูลคนใจหล่อชาแนลแม่เพ่งอัน เก่าๆขึ้นสนิมหมดแล้วมังแมนอยู่ดอกค่ะโอ้นี่เดี๋ยวพวกเข้าเจ้ามาตกเบ็ดกัน หรือว่าเข้าเจ้ามาเฮ็ดอิหยังกันนี่เราต้องจอบ เราต้องจอบ มองเห็นน้ำชีหัวใจของพี่มันแทบจะพัง สงสัยพวกเจ้าหน้าที่ เกี่ยวกับน้ำน้ำเกี่ยวกับสะพานนี่แหละเนี่ยมาเปิด เปิดประแจเปิดกุญแจทำอะไร ก็ไม่ทราบเนาะ เราไล่แผนกล้องไปจะได้เป็นพยาน เอ่อวนิดาจำเรื่องแฟนที่เคยมีนะแต่ ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวเธอคนเธอสนใจไหมล่ะชื่อปายไม่รู้เราเรียนมาจากไหนวะสันวางยายก็จบป สี่ค่ะลูก ยายก็อ่านไม่ค่อยออกเลยล่ะ คุณวิทูลนะคะคุณเทวดาแปดซิมขอบคุณหลายๆค่ะแอดลูกชายนะคะเทวดาแปดซิมกับมา เทพลีโอกับมาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆตรงนี้เป็นหลังสะพานไงหลังสะพานก็ต้องมีตีนสะพานตีนสะพานแล้วก็ต้องมีคอสะพานโอ้ย อันชื่ออันสะพานนี่ก็ หัวสะพานก็มีอยู่ตรงไหนแล้วหัวสะพานเก็บเสื้อผ้ามาเลยว่าสันว่าเออ ใช่วันนี้ดาท้าให้ใครโสดเก็บเสื้อผ้ามาเลยเนาะต้องต้องมาให้เลือกนะ ไม่ใช่ว่าเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วมาเลยไม่ใช่ใช่ไหมวานิดาก็ต้องเลือกวานิดาเดี๋ยวฉันอ่าเอาเป็นไงไปอัน อาคัด สนิม ก่อนหน้าว่าจันนะคุณเทวดานะคะทักทายจากวานิดาน้องน้องจีค่ะ น้องจี ไปตามเพื่อนๆมาให้หน่อยน้องจีนะคะแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่นั่นหรอกน้องจีเดี๋ยวแม่ก็ลงแล้วล่ะแม่ยืนนานไม่ได้ ที่นี้ว่าดีอกดีใจไงว่า อ่า แมวไม่อยู่หนูล่าเริงไงก็เลยแอบแอบออกมาเอาไปลบ ก่อน ค่อยมากวินเนาะสันว่าสวัสดีมัดร่วมนะคะแม่นอยู่ค่ะมัดร่วมมัดร่วมใบค่ะเดี๋ยวแม่ดูกันลงแล้วล่ะลูกชายขานะคะมาทักทายหาลังเทียฝนตกฟ้าห้องมือแรงขึ้นนี่หนึ่งทุ่มแม่อาจจะบ่ขึ้นก็ได้เพราะว่า เมื่อคืนนี่แม่เป็นแบบนี้แหละอากาศเอาพ่อคำคำมาละเอาลมตืดตืดตืดมาฝ่าห้องตึงตึงผลสุดท้ายกับบ่ตกมันตัวเฮ็ดให้แม่ขี้ข้าน ขอบคุณหลายๆค่ะเอ่อ แอดวิทูลค่ะ ขอบคุณมากมายที่แวะเข้ามาเป็นกำลังแรงใจอันแม่ดุษณี เอาเดี๋ยวขออนุญาตนั่ง ขอนั่งพอนั่งแล้วก็ลุกยากนะเจ็บหัวเข่าทีนี้ว่าโอ้ยหัว หกคนขเมนคือตีนสะพานหัวสะพานตรงไอ้น้ำกันทุกวันทุกวันเออบอกว่าเป็นก็อยากเว้า ผ่านคนอันนั่นเลย ไปเที่ยวคนเดียวแบบนี้ไปไปแบบไม่ต้องกลัวอะไรหรอกแอดวานิดาเพราะว่าเราอายุมากแล้วไง ไม่กลัวไม่อะไรหรอกแต่ทีนี้ว่า ทางบ้านก็เป็นห่วงไงก็กลัวเราหกล้มหกกระเมนโอ้ยมันรุ่นใดมันบอก รุ่นไหนอะตุยไปแล้วเงินเฉียดล้านน่ะแน่ สบายไปเลยมันบอกเออทำประกันให้ตัวเองนักเลงพอมันบอก เออ ทำไมทำไมถึงมีเงินประกันเหรอเออเพราะลูกๆหลานๆเขาก็มีภาระเนาะเขาก็ร่ำก็เรียนเนาะบางครั้งเขามีเขาก็ช่วยมาเขาไม่มีก็เงินถูกหวยรวยเบอร์นี่ละบางครั้งระวังนะคุณดุดค่ะค่ะก็ระวังอยู่ค่ะ ก็ระวังอยู่เหมือนกันก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆแหละเนาะ ที่แวะเข้ามาให้พูดคุยเป็นคลิปสั้นไปก็แล้วกันขอบคุณนะคะแอดลูกชายเทพลีโอนะคะเทวดาแปดซิมมิตรแกนวนิดาแล้วก็ <coughs> นายแพทย์สังเวียนแล้วก็นายกวินลื่นความชาแนลนะคะ